สวัสดีค่ะสวนบ้านนะ บอนสีนะคะสวนเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น อี พี ที่ แปดสิบแปด นะคะแม่ค้าจัดโปรไม้ชุดนะคะมาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึง สิบสอง ชุดด้วยกันนะคะซึ่งจัดมาในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะคะสั่งซื้อได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะซึ่งหน้าไม้ในแต่ละชุดนะคะจะประกอบไปด้วยทั้งหมด สี่ รายการนะคะไม้กระถาง ห้า นิ้ว หนึ่ง รายการนะคะพร้อมด้วยไม้กระถางสี่นิ้วอีกสามรายการนะคะแม่ค้าอยากจะให้ลูกค้าใจเย็นๆค่อยๆรับชมจนถึงท้ายคลิปนะคะอย่าเพิ่งหนีแม่ค้าไปไหนนะคะเดี๋ยวจะพลาดไม้สวยๆในราคาเบาๆสำหรับวันนี้ไม่รู้ด้วยนะคะ ค่ะก็แจ้งกันก่อนเนาะแม่ค้าถ่ายทำคลิปไว้นะคะวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมนะคะเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นวันจันทร์ที่แปดพฤษภาคมนั่นเองค่ะโดยสวนเรานะคะจะจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะและช่องทางติดต่อนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะส่วนลูกค้านะคะลูกค้าใหม่เนาะที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปแม่ค้าในวันนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามสวนบ้านนะ บอนสีไว้ด้วยนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดชมไม้สวยๆในราคาเบาๆที่ทางสวนเรานำมาแบ่งปันในทุกๆวันนั่นเองค่ะก็ชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมไม้สวยๆทั้ง สิบสอง ชุดใน อี พี ที่ แปดสิบแปด นี้กันเลยนะคะ ขอแนะนำชุดที่หนึ่งนะคะแม่ค้าจัดไม้กระถางห้านิ้วมาให้หนึ่งรายการนะคะพร้อมด้วยไม้กระถางสี่นิ้วอีกสามรายการนะคะขอแนะนำต้นนี้ก่อนเนาะไม้ด่างนะคะแม่ค้าจัดเมืองเกราะเกตให้หนึ่งกระถางนะคะส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเพลินนารานะคะลักษณะการกัดสีนะสกัดสีชมพูนะคะมีความด่างขาวสวยเลยนะคะอ่ะต้นนี้ก็น่าเก็บเช่นกันนะคะแล้วก็ต้นที่สามนะคะแม่ค้าจัดศิลาหุ้มทองให้หนึ่งกระถางค่ะส่วนไม้กระถางห้านิ้วนะคะแม่ค้าจัดตุ๊กแกให้หนึ่งรายการนะคะต้นนี้สวยเลยนะคะตุ๊กแกเป็นไม้ที่ชอบแดดนะคะลูกค้านะเลี้ยงแดดทั้งวันนะคะค่ะฝากหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะอยู่ในชุดที่หนึ่งค่ะโปรสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะคะได้ทั้งโอนและปลายทางจ้า สำหรับชุดที่สองนะคะแม่ค้าจัดไม้ด่างให้ถึงสองรายการนะคะมีทั้งกระถางสี่นิ้วและกระถางห้านิ้วเลยนะคะแต่ขอแนะนำไม้สองกระถางด้านหน้าก่อนแล้วกันเนาะอ่ะต้นนี้นะคะแม่ค้าจัดไทยนิยมให้หนึ่งกระถางนะคะเดี๋ยวต้นโตค่ะนะคะเขาจะมีความ ขึ้นพื้นนะคะ พื้นใบเขาจะตัวออกโทนสีชมพูนะคะ ต้นนี้สวยสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเขื่อนป่าสักนะคะ แต่ต้นนี้นะคะแม่ค้าขอแจ้งณตรงนี้เลยนะเขาจะมีตำหนินะคะ ตรงนี้ใบนี้จะมีรูนะสองใบส่วนใบนี้นะคะ เกิดจากการน้องโดนขอบกระถางทับนั่นเองเนาะมีตำหนิตรงนี้นะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะคะ รับไปแล้วเนาะตัดสองใบนี้ทิ้งเลยนะคะ แล้วก็ไล่ฟอร์มใหม่นะคะ เดี๋ยวลูกค้าก็ได้รับฟอร์มสวยนะคะ ลูกค้านะ ส่วนกระถางสองกระถางด้านหลังนะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็นยอดมงกุฎนะคะ ยอดมงกุฎไม้ฟอร์มก้อนนะคะ แม่ค้าจัดให้ไปเลยนะคะ ไม่แยกออกนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะนะคะ มีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะ อยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้แล้วนะคะ ค่ะฝากไม้ทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะ แม่ค้าจัดไว้อยู่ในชุดที่สองค่ะ ในส่วนของชุดที่สามนะคะ แม่ค้าจัดลูกไม้บอนกาบมาให้หนึ่งกระถางนะคะ เป็นลูกไม้เนาะอยู่ในกระถางห้านิ้วเลยนะคะ โทนสีแบบนี้นะคะไหนๆก็มาแนะนำเลยแล้วกันเนาะเป็นลูกไม้นะคะ เป็นไม้เมล็ดนะคะ ซึ่งทางสวนเรานะคะ ได้ทำการลงกระถางห้านิ้วเพื่อทำแม่พันธุ์เนาะวันนี้ก็นำมาแบ่งปันกันด้วยนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเนาะเขาจะออกโทนสีชมพูนะคะตัวนี้ออกโทนสีชมพูนะคะขาชมพูสวยนะ แล้วก็ไม้ฟอร์มนี้นะคะ มีชื่อว่านะคะ เป็นตัวแผลงนะคะศิลานักปราชญ์แผลงเนาะถ้าใครชอบนะคะ ลักษณะทรงใบนะคะ แล้วก็โทนสีกัดเม็ดแบบนี้นะคะ สวยนะคะ ต้นนี้คือสวยนะเขาจะถ้าเลี้ยงนอกตู้นะคะสีเด่นมากเลยนะคะ ต้นนี้นะน้องเป็นไม้ที่แบบฟอร์มใบดกมากๆเลยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นไม้ป้ายนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะป้ายนะจ๊ะ อสงไขยนะคะ แม่ค้าจัดอสงไขยมาให้นะคะ ลูกค้าพักฟื้นสามวันนะคะ หลังจากนั้นให้ขึ้นกระถางห้านิ้วนะคะ เน้นใบเยอะเนาะให้น้องได้กินดินใหม่นะคะ เขาจะได้ฟอร์มสวยเนาะต้นนี้นะคะสวยนะคะ ไม่มีหลุดป้ายนะจ๊ะให้ดูนะคะอสงไขยนะคะ ส่วนต้นนี้บอนกาบนะคะ มีชื่อว่าปิ่นกินนารีนะคะ โทนสีมาดีมากๆเลยนะคะ กระถางนี้นะค่ะฝากหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะ อยู่ในชุดที่สามค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่สี่นะคะ แม่ค้าจัดเพชรสุวรรณโชตินะคะ ไซส์ตั้งแม่นะคะ อยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะ น้องมีประมาณสามใบกับอีกหนึ่งหลอดนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนก็จะมีการทิ้งใบบ่อยเนาะอ่ะต้นนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะ เพชรสุวรรณโชตินะคะ ถ้าเลี้ยงนอกตู้นะคะ จะออกโทนอ่าด่างเหลืองนะคะ สวยเลยนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นบอนกาบนะคะ มีชื่อว่าเทพนาคานะคะ เขาจะเป็นบอนด่างนะคะ กาบด่างนะเขาจะมีริ้วๆตรงนี้นะคะ เป็นความด่างเนาะสวยเลยนะคะ แล้วก็สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นดาวเคียงดินนะคะ ซึ่งแม่ค้าผ่าแผงมาจากณเมืองนนท์นั่นเองเนาะเขาจะมีความคลิปป้ายบ้างนะคะอ่ะคลิปด่างเนาะเขาเรียกด่างนะคะ อาจจะมีความด่างตรงขอบใบนะคะ เพราะว่าแม่ค้าผ่ามาจากเชื้อด่างนั่นเองเนาะไม่แน่นะคะ ลูกค้าเลี้ยงนอกตู้นะคะ อาจจะแตกหน่อได้ลูกสวยด่างสวยก็ได้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้จากทางสวนนะคะ จะเป็นลูกไม้ด่างนะคะ อ่ะสำหรับท่านใดเนาะที่ชอบไม้ออกโทนสีแดงอมน้ำตาลนะคะ วันนี้แม่ค้าจัดมาให้ทั้งสามต้นเลยนะคะ สวยๆพร้อมกับไม้ด่างอีกหนึ่งรายการเนาะกาบด่างด้วยนะคะต้นนี้นะอ่ะฝากไม้ทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะน่าเก็บน่าสะสมนะคะ อยู่ในชุดที่สี่ค่ะ ชุดที่ห้านะคะ แม่ค้าจัดไม้ฟอร์มกอนะคะ กระถางห้านิ้วให้หนึ่งรายการนะคะต้นนี้มีชื่อว่า เพอร์นารานะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอ compact นะคะ ต้นไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็น้องมีความด่างด้วยนะคะ ให้ดูเนาะด่างขาวสวยเลยนะคะต้นนี้น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เพราะว่าน้องเป็นไม้ทรงไม่ใหญ่มากเนาะสำหรับท่านใดนะคะ ที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ ไม้ฟอร์มกอต้นนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะ แล้วก็มาที่ไม้ด่างอีกหนึ่งรายการนะคะ ลักษณะทรงใบกลมนะคะ ใบหนาก้านใหญ่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะต้นนี้มีชื่อว่าสุริยะทรงกรดนะคะ ความด่างเนาะเดี๋ยวเมื่อไม้เริ่มเป็นหัวนะคะ น้องจะค่อยๆด่างขึ้นมาสวยนะคะลูกค้านะ ส่วนต้นนี้จะเป็นไม้ป้ายนะคะนพเก้านะคะ ไม้ป้ายไม้ลูกเก่านะคะต้นนี้นะท่านใดที่ยังไม่มีนะคะ ชุดนี้คือน่าเก็บมากๆนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นศิรานักปราชญ์แผลงนะคะ ซึ่งจะออกโทนสีชมพูนะคะ สีชมพูออกโทนบานเย็นเข้มๆเลยนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันค่ะ ทรงใบดกนะคะ ใบหนาก้านใหญ่นะคะ ค่ะฝากหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้ไว้ด้วยนะคะ อยู่ในชุดที่ห้าจ้า สำหรับชุดที่หกนะคะ แม่ค้าจัดพันดาวฟอร์มกอมาให้หนึ่งกระถางนะคะ อยู่ในไซส์กระถางหกนิ้วเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกันก่อนเนาะพันดาวฟอร์มกอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่าแน่นๆแบบนี้นะคะ จัดมาให้นะคะหนึ่งกระถางค่ะ ท่านใดที่ชอบเลี้ยงไม้นอกตู้นะคะ พันดาวสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ แล้วก็ไม้กระถางสี่นิ้วอีกสามรายการนะคะ แม่ค้าจัดเมืองใหม่ให้หนึ่งรายการค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้จากทางสวนนะคะ ลักษณะทรงใบยาวนะคะ กัดพื้นสีน้ำตาลเนาะแล้วก็มีเม็ดสีชมพูเล็กๆนะคะต้นนี้คือสวยและมีเสน่ห์นะเรียบๆแต่สวยนะคะ ลูกค้านะ ส่วนไม้ป้ายนะคะ แม่ค้าจัดซับเจริญมาให้หนึ่งรายการนะคะ ไม้ป้ายสวยๆโหดๆแบบนี้นะคะ กระถางเดียวก็คุ้มแล้วค่ะสำหรับชุดนี้นะคะ ค่ะฝากหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะ อยู่ในชุดที่หกค่ะ สำหรับชุดที่เจ็ดนะคะ แม่ค้ายังคงจัดพันดาวฟอร์มกอกระถางหกนิ้วไปให้ด้วยนะคะ ไม้ฟอร์มกอแน่นๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ใหญ่มากค่ะ แล้วก็นะคะต้นนี้นะจะเป็นไม้ป้ายนะคะ แม่ค้าจัดพรหมพิมานให้หนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นลูกไม้นะ ลูกไม้กัดสีนะคะ เมื่อโตไปเขาจะออกการกัดสีชมพูหรือชมพูแดงเข้มนะคะต้นนี้คือสวยนะคะท่านลูกค้าที่ติดตามทางสวนเรานะคะ คงเคยเห็นตัวอย่างตอนโตแล้วนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นลูกไม้นะคะ ลักษณะทรงใบไทยนะคะ พื้นใบจะออกสีน้ำตาลอมแดงนะคะ เม็ดสีแดงนะคะ ต้นนี้สวยเช่นกันนะคะ แล้วก็มีความขีดป้ายด้วยนะจ๊ะค่ะให้ลูกค้าไปลุ้นเอานะคะ สำหรับลูกไม้นี้นะคะ แม่ค้าจะใช้เป็นรหัส บี สิบเอ็ด นะคะ ลูกไม้ บี สิบเอ็ด จากทางสวนเรานะคะต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้กัดสีนะคะ ไม่ใช่สีเขียวนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีความกัดสีชมพูและกัดสีแดงสวยเลยนะคะน่าสะสมอีกแล้วนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับหน้าไม้ทั้งสี่รายการนะคะ อยู่ในชุดที่เจ็ดค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่แปดนะคะแม่ค้าจัดต้นนี้ให้เลยนะคะเป็นศิลานักปราชญ์นะไซส์ตั้งแม่นะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วเลยนะคะห้านิ้วนะน้องด่างสวยนะคะด่างชมพูด่างขาวสวยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูลายใบก่อนเนาะสามารถทำแม่พันธุ์ได้นะคะต้นนี้นะแล้วก็นะคะไม้ป้ายอีกหนึ่งรายการเนาะแม่ค้าจัดเศรษฐีพันล้านนะคะให้หนึ่งกระถางนะคะส่วนต้นนี้จะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะสีกาญจนานะคะฟอร์มกอนะคะกระถางนี้จะมีถึงสามต้นด้วยกันนะคะกระถางนี้คือเป็นฟอร์มกอได้สวยมากๆนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะใบหนาก้านใหญ่นะคะแข็งแรงนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าขุนแผนนะคะอยู่ในตับขุนช้างขุนแผนนั่นเองค่ะเป็นขุนแผนต้นนายกลิ้งนะคะต้นแท้แน่นอนนะคะสายบอนเก่านะคะที่ชอบสะสมและหาต้นแท้นะคะชุดนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะโดยเฉพาะขุนแผนนะคะค่ะฝากหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้ไว้ด้วยนะคะอยู่ในชุดที่แปดจ้ามาต่อกันที่ชุดที่เก้านะคะเริ่มที่ไม้ด่างต้นนี้ก่อนเลยนะคะมีชื่อว่ามงคลปฐมนะคะเป็นไม้ด่างที่สวยเลยนะคะอีกหน่อยเนาะเขาจะออกแบบว่าขอบแดงชัดนะคะน่าเก็บน่าสะสมเช่นกันนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะไม้ฟอร์มกอนะคะแม่ค้าจัดม้าแก้วมาให้ด้วยนะคะเป็นไม้ฟอร์มกออยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมเนาะตัวอย่างตอนโตของไม้ฟอร์มกอนะคะม้าแก้วนะคะต้นนี้คือสวยน่าเก็บน่าสะสมเช่นกันนะคะแล้วก็นะคะยังไม่พอนะคะแม่ค้าจัดไม้ฟอร์มกอกระถางสี่นิ้วให้ด้วยนะคะหนึ่งรายการนะคะมีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะจะออกโทนสีชมพูบานเย็นเข้มๆสวยมากนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมด้วยนะคะ มาต่อกันที่ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองค่ะอยู่ในตับจังหวัดนะคะทรงใบกลมๆเนาะพื้นสีชมพูเม็ดสีขาวนะคะเมื่อไม้เริ่มเป็นหัวนะคะเขาจะค่อยๆกระจายสีเต็มใบนะคะออกโทนสีชมพูนี้นะคะจะเป็นม้าแก้วซึ่งแม่ค้าเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะให้โทนสีสวยเลยนะคะสวยนะน่าเก็บน่าสะสมเช่นกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะซึ่งออกโทนสีชมพูบานเย็นนะคะจะมีคราบน้ำขาวๆบ้างนะคะเขาจะเป็นโทนนี้นะคะถ้าเลี้ยงนอกตู้นะคะสวยน่าเก็บน่าสะสมนะเพราะว่าน้องใบหนาก้านใหญ่นะคะแข็งแรงสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะสำหรับมือใหม่นะที่หาไม้ที่เลี้ยงนอกตู้และอยากจะได้อ่าบอนสีที่สายพันธุ์แข็งแรงนะคะชุดนี้นะคะเก็บได้เก็บนะจ๊ะ ชุดที่สิบนะคะแม่ค้าจัดไม้ฟอร์มก้อนนะคะนกพะเก้าให้หนึ่งรายการนะคะช่วงนี้อากาศร้อนนะคะแม่ค้าขอลูกค้าที่เข้าใจนะคะน้องอาจจะมีขอบใบช้ำบ้างนะคะเพราะว่าน้องเป็นไม้ด่างขาวนะคะระหว่างการขนส่งใบนี้อาจจะช้ำนะคะแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะคะแต่น้องเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะก็กระถางนี้ลูกค้าจะได้รับไปถึงสองต้นเลยนะคะต้นที่หนึ่งต้นที่สองนะอยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะที่เข้าใจ นิสัยบอนสีนะคะช่วงหน้าฝนคือจะเป็นช่วงที่บอนสีงามมากๆนะต้นนี้คือแข็งแรงนะคะลองรับน้องไปเลี้ยงดูนะคะรอหน้าฝนนะลูกค้าจะได้รับชมนพเก้าฟอร์มกรอบสวยๆจากกระถางนี้แน่นอนนะคะส่วนไม้กระถางสี่นิ้วทั้งสามรายการนะคะต้นนี้นะจะเล็กหน่อยนะคะมีชื่อว่าพญามุจลินนะคะเขาจะมีความกัดสีเนาะออกเมื่อไม้เริ่มสร้างหัวนะคะจะออกโทนสีชมพูอมม่วงนะคะพญามุจรินนะคะส่วนไม้ด่างอีกหนึ่งรายการนะคะด่างสวยเลยนะคะต้นนี้นะแม่ค้าจัดยอดมงกุฎให้หนึ่งกระถางค่ะส่วนนี้ต้นนี้นะคะจะเป็นชมพูพานนะคะลักษณะทรงใบหอกเนาะกัดสีชมพูนะคะต้นนี้คือสวยมากค่ะมีเสน่ห์นะการเปลี่ยนแปลงของทรงใบนะคะเขาจะขึ้นอยู่กับสภาพดินอากาศนะสภาพแวดล้อมนั้นๆนะคะต้นนี้คือน่าเก็บน่าสะสมเช่นกันนะคะค่ะฝากหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะอยู่ในชุดที่สิบค่ะ ต่อกันที่รายการชุดที่สิบเอ็ดนะคะแม่ค้าจัดบอนกาบต้นนี้ให้เลยนะคะเทพสายรุ้งนะคะอยู่ในไซส์กระถางหกนิ้วนะคะจะให้ดูรายใบใกล้ๆนะกระถางนี้นะคะถ้าแม่ค้าจำไม่ผิดนะน้องเริ่มสร้างหัวอาจจะเท่านิ้วโป้งแล้วก็ได้นะคะต้นนี้นะต้นเดียวก็คุ้มแล้วนะคะสำหรับชุดที่สิบเอ็ดนะส่วนไม้กาบอีกสองรายการนะคะต้นนี้นะจะเป็นกาบไม้กาบสวยมากนะคะแม่ค้าผ่าแผงมาจากฤาษีมงคลนะคะท่านใดนะคะที่ชอบสะสมบอนกาบและแผลงนะต้นนี้คือน่าเก็บเช่นกันนะคะสวยมากนะกาบต้นนี้นะคะเมื่อโตไปนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพญานคราชนะคะเป็นบอนกาบนะสวยเช่นกันค่ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะส่วนกระถางนี้นะคะหยิบมาแล้วนะอ่ะศิลาเพชรนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะกระถางนี้ลูกค้าจะได้รับฟอร์มกอไปถึงสองต้นด้วยกันนะคะศิลาเพชรนะจ๊ะลูกค้าสามารถโทรสั่งจองบอนสีได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้านะคะค่ะฝากหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้ด้วยนะคะอยู่ในชุดที่สิบเอ็ดจ้าโปรสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะคะสั่งซื้อได้ทั้งโอนและปลายทางจ้าค่ะสำหรับชุดที่สิบสองนะคะแม่ค้ายังคงจัดไม้ฟอร์มก้อนนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าเพลินนารานะคะพื้นชมพูนะคะด่างขาวสวยนะคะต้นนี้นะกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะน้องอยู่ในไซส์กระถางห้านิ้วนะคะลูกค้านะส่วนไม้ป้ายนะคะป้ายแดงๆแบบนี้เลยนะคะแม่ค้าจัดซับเจริญนะคะต้นนี้สวยแข็งแรงนะคะลูกค้ารับไปพักสามวันหลังจากนั้นให้ขึ้นกระถางห้านิ้วได้เลยนะคะให้น้องได้กินดินใหม่นะคะเขาจะแตกกอแตกฟอร์มได้สวยกว่านี้นะคะส่วนไม้เหลืองนะคะสองรายการนะคะแม่ค้าจัดเหลืองเปรมากรมาให้หนึ่งรายการนะคะส่วนกระถางนี้นะคะเหลืองกันตนานะคะเป็นไม้เหลืองนะคะค่ะชุดนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบสะสมบอนเหลืองนะไม่ควรพลาดเลยนะคะฝากหน้าไม้ทั้งสี่รายการนี้ไว้ด้วยนะคะอยู่ในชุดที่สิบสองค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายทั้งสิบสองชุดใน อี พี ที่แปดสิบแปดนี้นะคะโดยแม่ค้าจัดชุดโปรนะคะมาในราคาสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะคะสั่งได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะส่วนช่องทางติดต่อนะคะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อบอนสีได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะสวนบ้านนะบอนสีนะคะก่อนจะจากกันไปนะคะ ทางสวนเรานะคะ ฝากดินผสมใบก้ามปูบดหยาบพร้อมใช้งานจากทางศูนย์เราไว้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นดินนะคะหมักโดยธรรมชาตินะคะ เกิดจากการทับถมของชั้นใบก้ามปูนั่นเองนะคะ ไม่ได้ปรุงแต่งใดๆนะคะ เพียงเรานะคะนำมาบดหยาบให้พร้อมใช้งานนะคะ สะดวกแก่การใช้งานเนาะโดยทางสวนเรานะคะ มาแบ่งจำหน่ายสามไซส์ด้วยกันนะคะ ไซส์ที่หนึ่งนะคะ สองจุดห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อย บาทรวมส่ง อี เอ็ม เอส ค่ะ ไซส์ที่สองนะคะ สี่จุดห้า กิโลกรัม หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทรวมส่ง อี เอ็ม เอส ค่ะ และไซส์ที่สามนะคะ เก้าจุดห้า กิโลกรัม สามร้อยแปดสิบ บาทรวมส่ง อี เอ็ม เอส ค่ะ โดยดินที่เรานำมาแบ่งปันนะคะ ก็เป็นดินที่เราใช้ปลูกบอนสีภายในโรงเรือนของเรานั่นเองนะคะ ฝากดินผสมใบก้ามปูจากทางสวนเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เนื่องด้วยงานวันนี้ที่สวนนะคะ ต้องไล่เช็คหลังคาโรงเรือนนะคะ เพราะว่าใกล้ฤดูฝนเข้ามาแล้วเนาะเผื่อเกิดพายุฝนนะคะ เราจะได้รับมือได้ทันท่วงทีก่อนจะเกิดความเสียหายนั่นเองค่ะ หากวันนี้แม่ค้าตอบกลับช้าหรือวิ่งมารับสายช้านะคะ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพยายามวิ่งลงมารับสายให้ทันท่วงทีนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ